สวัสดีนะครับผม ลูกค้านะผมมาจากมหาสารคามพ่อมาแต่อำเภอไหนครับ เชียงยืนอ๋อมันก็ติดขอนแก่นนะครับเนาะ <laughs> นี่นะครับแม่นะครับลองคันนี้ครับ อันนี้รถเข้ามาใหม่นะครับที่คูโบต้าบ้านดุง ช่างฟิวแล้วครับผมช่างฟิว <laughs> มาลองรถด้วยกันนะครับ นี่ อันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับผม รอบนี้ได้รถ40แรง50แรงเข้ามาเยอะนะครับสวยๆสภาพนางฟ้าอย่างกับรถมือหนึ่ง นะครับอันนี้ ลูกค้านะครับผมติดต่อภูผามาว่าอยากจะซื้อเป็นเงินสดนะครับผมก็จัดไปนะครับผม นี่ L50 ให้ดูนะครับ โอ้คันนั้น สวยๆเลยนะครับผม รอบนี้นะครับเหมือนได้รถมือหนึ่งนะครับรถเข้ามาเยอะ ที่คูโบต้าบ้านดุงตอนนี้นะครับผมเป็น ช่วงกลางๆเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็สามารถนัดเข้ามาดูเข้ามาลองดูก่อนได้นะครับถ้าถูกใจก็ค่อยจองด้วยกันนะครับคันนี้รถปี66 400 ชั่วโมงนะครับ อันนี้สียังสวยๆสดๆไปเลย นะครับ ถ้าให้พูดตามตรงก็น้องมือหนึ่งนะครับผมมีแต่ยางนะครับใช้งานมาก็ ถ้าสภาพแบบนี้ก็ถือว่าประมาณ 95% ได้นะครับสภาพยางก็พิจารณาช่วยกันนะครับผม FC ทางบ้านนะครับดูช่วยกันนะครับ คันนี้รถมาจากสกลนครนะครับเป็นรถประมูลมานะครับเครื่องเดิม ยังไม่เคยแกะนะครับดูตรงเพลานะครับ เห็นไหมครับตรงเพลา แต่ก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับก็อย่างว่าแล้วครับรถมือสอง แต่คันนี้สวยๆไม่เยอะ น่าจะเป็นรถไล่นะครับ พวกกองพวกอะไรยังใหม่ๆเลย ไอมีไอหรือเปล่าไม่มีไอ นะครับแบตเดิมยังใหม่นะครับ คันนี้โอ้ใครได้ไปก็ยินดีด้วย เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าลูกค้าจะชอบคันนี้หรือเปล่านะครับผม เซลได้ขายรถคันใหม่ๆให้ลูกค้าก็ดีใจนะครับผม เพราะว่าลูกค้าจะได้ไปใช้งานต่อยาวๆนะครับ นี่เดี๋ยวก็รอลุ้นกันนะครับผม นี่นะครับลูกค้าก็ ตกลงจองเป็นคันนี้นะครับซื้อสดธกส.นะครับเดี๋ยวภูผาก็จะจัดการนะครับผมทำใบเสนอราคาให้กับลูกค้า นะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเซ็นสัญญากันนะครับ นี่นะครับลูกค้าก็จองมัดจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครสนใจ อยากจะมาดูรถจองรถแบบนี้ติดต่อภูผาได้นะครับที่เบอร์ 061-018-0354 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย